สวัสดีค่ะร้านรถไถพรวนดินสามชุกสุพรรณบุรีนะคะคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องย่อยสับกิ่งไม้นะคะ สำหรับย่อยกิ่งไม้นะคะถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งอย่างเงี้ยนะคะก็จะมี ขนาดสักไม่เกินสองนิ้วนะคะแล้วก็พวกกิ่งกระถินอย่างเงี้ยนะคะก้านกล้วยทางมะพร้าวทางปาล์มอย่างเงี้ยนะคะได้หมดเลยนะคะพวกไม้เนื้ออ่อนต้นไผ่อย่างเงี้ยนะคะเอาไว้ทำปุ๋ยหมักหรือว่าสับย่อยเพราะว่า เราไม่อยากจะ เผานะคะไม่อยากจะเผานะคะเราก็สับย่อยให้มันเป็นปุ๋ยนะคะหรือว่าเอาไว้เลี้ยงสัตว์พวกหญ้านีเปียอย่างเงี้ยนะคะก็ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะของเขาจะเป็น ยี่ห้ออาซาบะนะคะอาซาบะก็คือเป็นตัวเครื่องสับย่อยเนี่ยนะคะอันนี้ปากทางเข้านะคะแล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ จะมีเครื่องยนต์มิตซูบิชินะคะมิตซูบิชิตัวนี้นะคะสี่แรงม้านะคะสวยๆเลยนะคะเครื่องสวยๆนะคะแล้วก็คันนี้ก็จะเป็นปากทางเข้าอย่างนี้สามารถถอดออกนะคะได้แล้วก็ปากทางออกนะคะปากพ่นออกเนี่ยนะคะสามารถปรับ องศาการพ่นได้นะคะแล้วก็ ตัวเข็นนะคะรถคันนี้ก็จะเข็นเอานะคะแล้วก็ ความละเอียดในการสับนะคะตรงนี้มีสองแล้วนะคะแล้วก็จะมีเฟืองให้อีกสองนะคะก็คือมีใช้ความละเอียดในการสับได้ สี่ระดับนะคะนี้จะเป็นรถเข็นนะคะสามารถถอดออกได้นะคะอ่าแล้วก็ปรับเนี่ยนะคะปรับองศาได้นะคะ อ่า นี่จะเป็นแบบเข็นนะคะราคาหนึ่งอ่าเป็นมือสองจากญี่ปุ่นนะคะราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะรวมส่งให้ด้วยนะคะ เช็คสภาพให้พร้อมใช้นะคะถ่ายของเหลวให้นะคะ อ่าจะเทสการทำงานก่อนนะคะเทสการทำงานให้ก่อนนะคะว่าใช้งานปกติไหมนะคะใช้งานปกติเราก็จะส่งไปอันนี้จะเป็นของมือสองจากญี่ปุ่นนะคะไม่เคยใช้งานในไทยนะคะลูกค้าเอาไปใช้ราคาถูกทุนแรงนะคะแล้วก็มีความแข็งแรงคงทนนะคะสำหรับของญี่ปุ่นนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะสนใจ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ เก้า แปด เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ หก ห้า ห้า เก้า นะคะจะโทรหรือไลน์ก็ได้นะคะเรามีบริการจัดส่งแล้วก็เก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้านนะคะขอบคุณมากค่ะ